มาครับ NISSAN NAVARA นะครับคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือตัวท็อปครับตัว V เกียร์ออโต้โอ้โหนะ NISSAN NAVARA เจ้าพ่อออปชั่นนะครับตัว สองจุดห้า ตัว V นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์แสนสองนะครับราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับพี่ย้ำไปทีว่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์แสนสองกำลังพอดีเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับนี่ครับล้อแม็กของแท้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้แล้วเรียบร้อยนะพี่มือจับโครเมียมนะครับถือว่าครบนะ โดยรวมนะครับนะผมถ่ายจุบโฉมให้นิดนึงนะ นี่ครับตัว V นะครับด้านในเป็นยังไงนะผมจะผมเรียกน้ำย่อยก่อน นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ ทั่วประเทศอยากได้แค่ติดต่อมาเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนี้เราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนนิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของกระบะมือสองคัดเกตนะครับคันนี้ก็พร้อมขายเรียบร้อยสำหรับ NISSAN NAVARA นะครับตัว สองจุดห้า ตัว V นะครับย้ำอีกทีว่าเป็นตัว V เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์แสนสองกับรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์กำลังพอดีเหมาะสมแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับพี่แมนนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เท่านั้น นะครับโดยรวมถือว่าโอเค นี่ครับเงาเงาเลยนะสีบรอนซ์เงินนะครับล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์นะครับผมอาจจะถ่ายไวหน่อย วันนี้มาอัปเดตให้นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมาจากพิษณุโลกแต่ครั้งนี้ผมเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ daytime แจ่มๆนะครับไฟตัดหมอกครบจบเลย นะครับสีนี้สีเดิมรอบคัน นี่ครับ คันนี้เข้าลานพร้อมขายแล้วนะผมเก็บงานทุกอย่างให้แล้ว นะครับล้อแม็กรอยปีนฟุตบาทไม่มีนะครับล้อแม็กอันนี้ผมก็เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับมันมีอาจจะมีรอยปีนฟุตบาทเนาะผมก็จัดการมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเดี๋ยวผมดูปียางให้แป๊บนึงนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เพิ่งเปลี่ยนมาเพราะว่าเรามีในส่วนของตัวศูนย์ไทยพัฒน์นะครับในตัวเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับออปชั่นจัดเต็มในส่วนของกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้นะครับนี่ครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo แล้วเรียบร้อยนะครับสันเหลี่ยมโดยรวมถือว่าโอเคคันนี้สีสดมากพี่ นะครับนะสีสดมากนะครับตรงนี้เขียนคำว่า Caliber นะเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ นี่ครับ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับเฉพาะออปชั่นเลยนะสำหรับคันนี้นะครับกันชนมีให้และที่สำคัญนะครับนี่ครับ กล้องถอยโอ้โหนะนี่ครับตัว V นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะ นะครับมันเป็นสี่ประตูที่ราคาดีนะ ตัวออปชั่นถือว่าครบ นะครับด้านในเป็นเบาะผ้า นะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับระบายความร้อนได้เร็วนะครับตัวผ้านี้ก็ไม่ได้ขาดยุดตัวพี่แอร์หลังครบจบ นะครับแอร์หลังครบจบ นี่ครับถือว่าสวยเลย นะครับฟิล์มนี่เป็นของลามิน่านะครับสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆนี่ครับ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มคุ้มเลยแหละ นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ push start แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่านาวาร่านี่เขาจะเน้นเรื่องออปชันนะครับที่ให้มาเยอะมากแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมีในส่วนของอ่านี่ครับ cruise control ล็อกความเร็วนะครับตรงนี้มันไม่ได้กระพริบนะกล้องผมมันกระพริบ นะครับเลขไมล์แสนสองหกร้อยสามสิบสามกิโลเมตรหน้าจอใหญ่นะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะกล้องสามร้อยหกสิบแคมเมรารอบคัน นะครับเกียร์ออโต้สวยๆแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าลูกค้าคนเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องในส่วนของที่เป็นช่อง ดี ซี สองโวลต์นะครับให้มารอบคัน นะครับแอร์หลังครบจบ ให้มารอบคันแอร์หลังครบจบนะครับช่วงล่างดีๆนะครับส่วนมากนะครับลูกค้าผมจะ เป็นในส่วนของที่ชาวไร่ชาวสวนนะครับเอาไปขนของขนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงล่างเขาจะดีหน่อย มันเสียอย่างเดียวคือว่ามันเป็นแบรนด์รอง แค่นั้นนะครับสำหรับ NISSAN NAVARA นะครับเสียตรงเดียวเลยคือว่าเป็นแบรนด์รองแค่นั้น นะครับโดยรวมถือว่าโอเคทั้งหมดนะครับคลิปนี้อาจจะไวหน่อยประมาณห้านาทีหกนาทีนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมมีเคสเซ็นลูกค้านะอีกอีกอีกที่หนึ่งต้องไปรับลูกค้ามานะครับอยู่แถว อ่า อยู่แถวมมรามคำแหงนะครับไปรับมามาจากไฟแนนซ์นี่แหละ นะครับวันนั้นลูกค้าไว้ประมาณสักบ่าย บ่ายสาม นะครับเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปพาไปดูในคลิปถัดไปครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว สองจุดห้า เทอร์โบแล้วในตัวนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาดสี่สูบสิบหกวาล์วพี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับทั้งตัวแคปไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูนะครับแรงม้าเท่ากันคล้ายๆเหมือนรีโว นะครับแล้วก็พวก กระบะทั่วไป นะครับแรงม้าเขาจะเท่ากันทุกรุ่นทุกตัวนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นะครับนี่เลยนะหัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่ ขนาดอันนี้อันนี้คือไมล์แสนสองนะไม่เคยโดนแงะครับ นี่ครับรถคัดเกรดให้เรียบร้อยนะสันเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นตัวกิฟตัวอะไรนะครับอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ครับสวยมากพี่ นะแบตเตอรี่เกินสองปีผมเปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ผมก็เปลี่ยนทิ้งให้ทันทีนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสันเหลี่ยมโดยรวมถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตนี่สวยๆเลย นะครับแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาด นี่ครับฝากระโปรงนี่แจ่มๆใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับขออนุญาตรีวิวไวหน่อยนะครับปกติผมจะรีวิวประมาณสิบกว่านาทีนะครับแต่รีวิวเนี้ยประมาณสักหก หกนาที นะก็ประมาณนี้ละกันมาอัปเดตให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับมันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่เอามาถ่ายให้ดูเพราะว่ากลัวจองไม่ทันกันเพราะว่าเซลล์ที่นี่เยอะนะครับเซลล์ที่นี่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมด แต่ที่ใครชอบนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของเพชรยนต์มาจะรู้ดีอยู่แล้วว่ารถเกรด A อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการ ชงงานหรือเก็บงานนะครับผมเก็บงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลลูกค้าได้รถดีๆกลับบ้านแน่นอนนะครับลองติดต่อมาได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ